ที่ผมบอกว่าระบบออโต้ดูนะครับ สมมุติว่าถังนี้ล้างเสร็จแล้วนะครับ เครื่องจะดับครับ พอแปลงลงครับ เครื่องก็จะทำงาน ส่วนอันนี้ก็มันหมุนไปครับอันนี้ล้างก็ล้างครับ น้ำไม่มีกระเด็นนะครับถังไม่สะบัด สมมติว่าเสร็จแล้วนะครับ เห็นไหมครับเครื่องจะดับ มีวาล์วปล่อยน้ำทิ้งครับ อันนี้รบกวนต่อไปทิ้งให้ห่างจากเครื่องด้วยนะครับอันนี้ผมทดลองให้ดูเฉยๆอย่าปล่อยไว้แบบนี้อีกครับ ตอนนี้อยู่ระดับกลางนะครับ อะไรโอเคครับ นี่นะครับผลแปลงสัมผัสถังตั้งไว้นะครับ ดูนะครับก้นถังก็โดนนะครับ แล้วก็ดูความเร็วรอบสูงสุดนะครับ นี่มือปล่อยนะครับ เครื่องก็จะหมุนครับ ดูนะครับดูความตอนนี้เร็วนะครับดูนะครับ ที่ผมปรับให้ช้าลงนะครับ